สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลากี้2565ทุกท่านนะครับผม เอาละครับมาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับกับแนวทางตัวเลขนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นแนวทางของรัฐบาล ไทยนะครับ ชุดเต็มบนล่างนะครับผมงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขเนาะงวด นี่นะครับผมก็ ไปเบิ่งสรุปนะครับสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมไว้เป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับ สำหรับรัฐบาลใช้ชุดเต็มนะครับบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมเลขที่ออกนะครับ251309นะครับ251309นะครับ3ตัวบนออก309 2ตัวล่างออก87นะครับ2ตัวล่างออก87นะครับผม มีคนโชคคนหมานในว่าพี่น้อง สำหรับแอดเองกับงวด ที่ผ่านมานะครับผมก็ให้ ชุดสรุปนะครับให้90ให้09ลงล่างนะครับผม ให้09ลงล่างนะครับเราถือนะครับแต่ว่าชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับผมบนล่าง ก็เข้าที่09นะครับเข้าที่09นะครับส่วนเลขในตารางนะครับ เลขในตาราง ก็เข้า87นะครับเนี่ย เข้า87นะครับ ส่วนเลข0แอดบ่ได้ลงนะครับผม เป็นเลขพี่น้องมานะครับผม8 0กับ9นะครับเลขพี่น้องนะครับ0กับ9ส่วน เลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับให้8กับ5นะครับ ก็เข้าที่8นะครับผม ก็เข้าที่8ล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ชุดเต็มบนล่างงวดที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งของงวดนี้ต่อนะครับมาเบิ้งงวดนี้ก็ต่อไปครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่1นะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือนมิถุนายน2568นะครับ เลขในตารางนะครับเลขในตารางก็มี0 2 3 5 4 7 9นะครับ0 2 3 5 4 7 9นะครับผม ในตารางเดินดีนะครับ ในตารางเดินดีมากนะครับผม แต่ว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองได้ในตารางได้นะครับผม จับกันเองได้ในตารางนะครับบนล่างนะครับ ต้องมีให้เห็นแน่นอน1ชุดนะครับผม ส่วน ชุดเต็มนะครับชุดเต็มบนล่างนะครับจับคู่นะครับ จับคู่ 17 27 37 47 14 24 34 04 05 30ขออภัยครับ35 95 75นะครับ เลขเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นบนล่างก็3กับ7นะครับ เลขเด่นบนล่าง3กับ7เด้อพี่น้อง สำหรับเลขเด่นบนล่างนี่ก็เดินดีนะครับเดินดีนะครับผมเดินดีเข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวดนะครับ ส่วน ชุดเต็มนะครับชุดเต็มเลขที่แอดเน้นนะครับเลขที่แอดเน้นก็คือ17 27 37 04 24 05 35นะครับ เน้นสุดๆนะครับเน้นสุดๆนำไปจับลอตเตอรี่ได้นะครับคือ72นะครับ27นะครับผม ชุดนี้นะครับชุด นี่ครับ บนล่างนะครับ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับชุดล่างดีกว่าชุดล่างนะครับ27ชุดบนก็จะมี0405นะครับ0405 35นะครับชุดบนนะครับผม อาจจะประมาณนี้นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยวันที่1นะครับ ชุดเต็มค่อนข้างจะแม่นเหมือนกันนะครับก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับชุดเต็ม มี12ชุดนะครับบนล่างนะครับผม บนล่างนะครับ นำไปจับจองลอตเตอรี่ได้นะครับไปมักตัวใดก็นำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ หรือนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ชุดเต็มนะครับก็ ถ้าใครมักนะครับ FC ท่านใดชอบนะทางตัวเลขนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเด้อพี่น้อง ครับแคปหน้าจอไว้แล้วครับผม ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดกะเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับย้ำนะครับเป็นแนวทางให้กับ FC ทางช่องและท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับผม ก็บ่ได้การันตีนะครับ ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผม ก็ทำมาตามสูตรคำนวณนะครับ แอดก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับ ก็ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณเองนะครับผมมักตัวใดจัดนะครับบ่มักก็ปล่อยให้ผ่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณ FC หลายๆนะครับ ที่ติดให้การติดตามรับชมนะครับผม ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันนะครับ สำหรับชุดเต็ม ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับ ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ